นั่นก็คือมาตรการสนับสนุน ค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว หรือที่เราเรียกกันจนชินปากว่า ค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาท นี่เป็นมาตรการแห่งความหวัง ของพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั้งประเทศครับ ท่านประธานคงทราบแล้วครับว่า โดยส่วนใหญ่พี่น้องเกษตรกรนาปี มีต้นทุนการทำนาที่สูงมาก ดังที่ผมได้นำเรียนข้างต้นครับ ซึ่งสวนทางกับผลตอบแทนที่พี่น้องเกษตรกรได้รับ หากรัฐบาลยังไม่สามารถจัดหาปัจจัยการผลิต ที่เพียบพร้อม ดินดีน้ำถึง และควบคุมต้นทุนให้เข้าถึงได้น้ำมันถูกปุ๋ยถูก ยังไม่สามารถสร้างกลไกการตลาดที่เป็นธรรม มาตรการช่วยเหลือค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาทจึงคงเป็นสิ่งที่จำเป็นที่รัฐบาลต้องดำเนินการ หลังจากที่ท่านนายก รัฐมนตรีแพทองธารชินวัตร ได้แถลงนโยบายต่อรัฐสภาแห่งนี้แล้ว ท่านมีอำนาจเต็ม ผม ขอเรียกร้องให้ท่านนายกรัฐมนตรี เร่งพิจารณามาตรการช่วยเหลือ พี่น้องเกษตรกรชาวนาในทุกมาตรการเป็นการด่วน โดยเฉพาะมาตรการช่วยเหลือค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาทต้องทำให้ได้ครับ และต้องทำให้ทันกับฤดูการเก็บเกี่ยวที่จะมาถึงในอีกไม่กี่วันข้างหน้าครับ เพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศ ท่านประธานครับ ผมเป็นลูกหลานเกษตรกร บรรพบุรุษ ปู่ย่าตายายญาติพี่น้อง ทำไร่ทำนา เลี้ยงหมูเลี้ยงวัว จากรุ่นสู่รุ่นจนถึงปัจจุบัน พวกเรายังไม่สามารถลืมตาอ้าปาก จากอาชีพเกษตรกรรม ที่บรรพบุรุษส่งมอบให้ และขอฝากท่านประธานครับ ฝากไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรครับว่า ผมเป็นลูกหลานชาวนา เป็นชาวนา ชาวนาเลือกท่านมา อย่าทำให้ชาวนาผิดหวังครับ ด้วยความเคารพครับท่านประธาน